เองเลยนะคะ ก็จะตำ ตรงนี้จะตำเป็นกองปุ๋ยอีกกองหนึ่ง <coughs> ตรงนี้ นี่คือกระสอบ กระสอบใส่ปุ๋ย ที่ใส่ขี้วัวขี้ไก่ ก็มาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ เราก็ ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปไหน ที่ดีก็เลือกเอามาใช้ ที่ไม่ที่ไม่ดีแล้วก็ ค่อย <coughs> เอาไปทิ้งค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝนหลอกดาว <coughs> หยุดตกไปแล้วจ้า ว่าจะทำต่อ เออดู แสงมาแล้ว เมื่อกี้โปรยมาให้เรา วิ่งออกมา ว่าจะออกกำลังกายให้เหงื่อมันออก ป่วยมาหลายวัน รถเยอะนะคะ <laughs> เดี๋ยวพอคุณไปทำงานหมดรถก็ลดลง ร้อน เหงื่อได้เหงื่อแล้ว <coughs> ว่าจะทำไอ้ผสมดิน ทำปุ๋ยหมัก หมักดิน ไว้ปลูกผักค่ะ เดี๋ยวฝนแล้ง ฝนหยุด เราก็จะได้ทำเต็มที่นะคะ ดู มองไอ้จอโทรศัพท์ไม่เห็นแล้ว <coughs> เหงื่อออก เราจะต้อง ลดความอ้วนให้ได้ เพราะว่าร่างกายอักเสบ ไปไหนก็ติดเชื้อโรค ไปไหนไม่ได้ต้องติดหวัดมา ไป ไป ตลาดนัดไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าถ้าไปงาน งานบวช งานศพ งานแต่งงานมาก็ติดหวัด ทุกครั้ง นี่ก็จะมาออกกำลังกาย และก็ทำสวนไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ ร่างกายจะได้ไม่อักเสบ เอามืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว มืดอีกแล้วค่ะ ก็อยู่แบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ยังทำอะไรไม่ค่อยได้เต็มที่ เดี๋ยวพอร้อนก็แห้งแล้งแดดจ้า ดินก็แข็ง ก็จะทำ <coughs> หมักดิน ให้ได้ก่อน เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะได้ปลูก หมักบางทีก็หมักสัก สองอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งนะ เรามีปุ๋ยคอกที่เราหมักไว้สองสามเดือนแล้ว แล้วก็ เราดินมาผสมแล้วก็หมักอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเอาน้ำจุลินทรีย์ราดด้วย จะได้เร็วๆขึ้น คิดจะปลูกจะปลูกไม่ได้ปลูกเลยค่ะ ปลูกเพราะต้นไม้ก็เน่าลงหมดเลย ฝน ไม่มีแดดความชื้นเยอะ แล้วก็มีหอยทากเยอะ เราก็ไม่สามารถจะปลูกผักได้ นะ ตอนภาคใต้ก็เป็นแบบนี้นะคะ มันยากมากเลย ฝนมันเยอะ คลิปนี้ก็ไปกันนี้ก่อนนะคะ จะไปอาบน้ำ เช้ามาก็ยังไม่อาบน้ำล้างหน้าเลยค่ะ ออกกำลังกายแล้วต่อด้วยการขุดดิน ตัดแต่งกิ่งไม้ กิ่งไม้เราก็ฟันไว้ไม่ได้แต่งเนื่องจากว่า ฝนมันตก แล้วก็มันจะล้มใส่หลังคาบ้านก็เลยตัด ทิ้งที่ติดติดบ้านนะคะ แล้วก็มาแต่งก็ไม่มีเวลาเหมือนกันฝนก็ตกอยู่เนี่ย ไม่ได้ทำเลย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ